สบายดีพี่น้องมื้อนี้สาวโบออกมาอยู่ไฮ่อยู่นา สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน อันนี้มันหยังเลย ถือ ถือปิ้งไก่พี่น้อง จะออก ยัง
เขาต้นนุ่มพ่อเมาแล้ว
พอเหมาแล้วตัวนี้มันสิสุกแล้วลูก มาเบิ่งขาวหน้าสาวโบ มามื้อนี้ เหลืองเลยก็มีพี่น้อง เออ หน้าหน้าไฮนี่ผัดเหลืองก่อนหมู
ซุกวัดบ่แม่
พี่ทางหลังบักฮามพี่มันเหลืองแหละพี่ให้พี่
ไห้เนี่ย
แมน เหลืองแหละ
แม่ อันนั้นว่าซุกบ่แม่
เออแมน มามือนี่ผัด เหลืองแหละพี่น้องหน้าให้นี่ ข้าแมนเห็ดข้าวเหมาก็คือสิกำลังพอดี
เบิดบ้านนี่
ให้นี่กำลังซุ่ม กำลังซุ่ม
ไห้หน้าใหญ่ได้แม่
เป็นแกสอน
อีแม่ อีแม่ ไห้หน้าใหญ่ดิ
อันเด็กกำลังซุ่มใส่แกสอน
ฮะใส่เจ้าซองหมา ใส่เจ้าหมา
ใส่แกสอนอยู่
ใส่เจ้าหมาใส่เจ้าหมา
เห็นบ่พี่น้อง กำลังซุ่มเลยยกมือสบหลบขึ้น
เขามาซอยนะ เกี่ยว
ขาวงามอลี
อ้าวตัวนี้เกี่ยวรอดดัน
หน้าตัวใดเกี่ยว
นี่
พอเกี่ยวหรอบ่
เออ
แม่นบ่
เขาดึงเขาเขาซุกได้ไหม
หืม
เขาดึงมัน เขาดึงมันเด้อ
ดึงมันเห็นยังลูกเอ้ยเอาไว้กิน
เอาไว้กินหมามันแม่ปั่นเอา
หืม
เอาไว้กินหมามันบ่
อาสบายดีดูเหมือน
สบายดีทำเสื้อมือนี้มาเบิ่งเขา
มาเบิ่งข่าวเบิ่งไห้เบิ่งหน้า มางวดที่แล้ว ออกบ่ทันหลาย มารอบนี้ออกเบิดเลย มารอบหนาพอดีชุกบัด นอเบีย แม่นบ่เบีย ระวังโตข้างหน้าเด้อ ล้มทับเขาได้นี่
นะ
ไปอ้าโทษหน้าหาใหญ่เฮาก็งามขนาดเลยโจโก้
นี่ก็มี
ป้าเท่าเขาคือสิเป็นเปียงอยู่ปีนี้ เต็มเหล่าคักๆเบียร์ เอาดีๆสิล้มทับเขาได้นี่ ขอบอกให้เจ้าหยางเจ้าเป็นยังเจ้าบ่หยาง
บ่ไป
โอ้
ไป ไป
ระวังตกข้างหน้า ออกมาแล้วเขาทางใดกะ เดี๋ยวคือพ้นสิตก ระวังจะตกข้างหน้าเด้ออ้ายเอ้ย เจ้าขี่ดีๆเด้อ เจ้าขี่ดีๆเด้อ ไปเลย ไปเลยท่านผู้ชม เอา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  ตกข้างหน้าคักๆ
แม่เขาต้นนี้ เขาต้นนี้กำลัง
มันก้มแล้วมันซุ่มแล้วเขา
สุก แม่ ทำเป็นกลุ่มพี่น้องแม่
ไป งามไอ้ดีเขาเนี่ยเนาะ อืมไปสวยอยู่ อ๋อโทษแดดพ้นสิตกเด้นี่ สะโบว่าสิซักผ้าก็บ่ได้ซักมื้อนี่ ย้อนมันแดดแห้ง เออ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเด้อพี่น้องเอ้ยลายหูลายตากะ ขอโทษขออภัยมื้อนี้ มันฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนกับเขาห่มติเจ้า เบียร์ปลาบ่อนบ่เบะบ่เบะอยู่
เราก็ไปเบิ่งพ่อจุกิเขาเลยนะ
ปลาเท่าฮ้อนแดดแท้นี่
แม่เขาก็ไปเบิ่งพ่อจุกินั่นนะแม่
หูว่าสิแดดนี่ซักเครื่องเด้
พ่อมันอยู่ในนั้นแม่
นี่ใส่ปลาผักบุ้งคืองามแท้นี่ เบียร์
อันนี้
มีแต่ยอดงามๆเก็บไปพัด น้ำก็จนเต็มหนองเลย
แม่อ้อย
ปลาเท่าแดดดีๆ
แม่รับปูอ้อยแม่
อืมไผ่ปลูก พ่อใหญ่หรือแม่ใหญ่ปลูก
แม่ พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่
อืม
กุ๊กยัง
ต้นมะพริกคือ
กุ๊ก กุ๊ก
โอ้ห่มเย็นดี ไป มีแต่ขี้เป็ด
โอ้
สูบน้ำอาบ สูบน้ำพ่อใหญ่อาบแน่ ไปได้ไหม สูบน้ำพ่อใหญ่อาบแน่
พาไปเบิ่งหอยอันน่ะ
หอยใช่ หอยใช่สิมี โอ้ เฮ็ดสะบัวพาหาตัวนี่ เต็มกระซ้ำอยู่ ไปหาเฮ็ดมาแล้วไปอีก
แกงถูกไปอีก
อืม ไปทางใดเด้เนาะ
สุโค
พี่น้องสะโบสิพาไปหาเห็ด ออกมาหาสะโบพาบ่เห็นสะโบพาไปหาเห็ด สะโบก็สิลองไปเบิ่งว่า สิได้หรือบ่ได้ พายกระตาไปเข้าป่าคนเดียว สะโบพาก็ไปผู้เดียว ไปเบิ่งกันว่า ไปเบิ่งไปชมกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ โอเค เห็นสะโบพากลางป่าพี่น้องเบิ่งแน่ สะโบพาได้เฮ็ดจนเต็มกระตา อืมได้หลายอีหลีหาหมดแล้วบ่แถวนี้
สาวคนเต็มที่อยู่ท่าน
สิเมื่อแล้ว
อืม สบายดี ท่านผู้ชม
เลาะแล้วแถวนี้น่ะ
เรา
ไปสะเลาะเมื่อเลาะเลาะแถวนี้แล้วก็เลาะเมื่อ
เฮาย่างโค้งไปนี่เลย บ่สิโค้งเมื่อเลย
บ่แล้วคือหูว่ากูมา
เห็นบักป๊อปปี้
เห็นบอกป๊อปปี้ป๊อปปี้ไปส่งสัญญาณ
เห็นบักป๊อปปี้คิดว่า
ป๊อปปี้ไปส่งสัญญาณบ่ป๊อปปี้บ่ ไปนำหาซาโบพามาจนพอซาโบ
มันตื่นเฮา
<laughs>
เฮาเห็นนั่นบักป๊อปปี้เอิ้น
อืมได้เฮ็ดปวกเต็มกระตาไปไปสิเลาะทางใดเมื่อก็เลาะ
เอิ้นชื่อมันแสดง รอเมื่อ ว่าสิลงไปเบิ่งแถวหวย
เริ่มเมื่อยเลย ไป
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 เมื่อกินน้ำจังลงไปเบิ่งแถวหวย
เที่ยงหน้าใหม่สามอัน หมอหน้าสามอันเลยพี่น้อง บ่ได้ได้สามดอก นี่น้องสาสาวอัน ปลูกอยู่ต้นมังโม่นะ ป้าอยากเด้ ต้น ปลูกมังโม่อยู่ มีน้ำปล่อยป้าอยู่บ่นี่
โอ้เจ้ามันสิเน่าเลยอย่าว่ามันออกบ่
อืม
ไปอยู่โคกมาแล้ว
เห็ดอีช่าง ต้น โซกล่องดู
มันเปื่อยทิ่มมะนาวทิ่มอย่างก็
อ่าถ้าต้นคืองามแต่
คันแม่นเอาแล้วก็เต็มกระตานี่
ใช้พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่เด้อสะ
ไปเลี้ยงหมู คือเขาไปกินผู้นั้นเราไปนะ
ต้น สบายดีดู
โอ้ยบ่สบายดีดอกเนาะต้น
สบายดีดู
บ่มีเงินใส่เนาะ
สองแม่ลูกสองแม่ลูกเอาห้าบาท
บ่มีเงินใส่เนาะต้นบ่สบายดีปานใดดอกเนาะ
บ่สบายปานใดบ่มีเงินใช้อันนี้ตามปีนะ
อืม
โอ้กินจนหมดปลาหมู
โอ้ยปีหัวหน่อยเนาะไอ้หนึ่งฮอบบ่เครื่องถ้วย
แซ่บอยู่ต้นเบิ่งป้ากินน้ำเนี่ย
ใช้กระตานี่นะ ห่วยกระตานี่เป็นแต่อยากได้กระเป๋าแท้
นะกระเป๋าโทรศัพท์อัน
มาเด้อพี่น้องมากินตามปี
คิดว่าเฮ็ดออกหวยได้
โอ้ย
ไปมาจนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยไปจนคาลอยจนละคามา ไปพ้อสาวบัวพาอยู่กลางป่าสาวโบได้เห็ดสามดอกลำขี้เก่าเขาสาวบัวพาได้เต็มกระตามา ได้หลายนางหากินหมาน คนขี้สะแนงนี่บ่อยากไปนะ ลงเฮือนไปก็เมื่อยซื่อๆยายก็ฮอดบ่ได้นอนบัดนี้ว่าสินอนเว็นก็บ่ได้นอนลุกไผพายกระตาเห็ดมาโลด <laughs> ลุกมาปาดตีนเห็ด <laughs>
เป็นวินนะแม่เป็นวิน
เจ้าเป็นวิน เออ
บ่เคยเป็นจักเทื่ออ้าวคือปวดหาปวดที่ช่างที่ขึ้นมาแต่เปมามันบัดสลงงนี่
ใส่สะโลมบ่
ตาดว่าอีแม่แม่แล้วพ่อหมอ
ใส่น้ำเกลือบ่
อยู่อยู่ปวดหาคือคนเพศท้องสั่งว่าเป็นแท้
ห่วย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 มันสิได้ลูกหลาออกลูกหลอดออกมาซะบ่นี่พญาแยบเจ้าสิได้ลูกชายหลอด
ตายโลด
บักบุญหลอดบุญเรือออกมาบ่
สาธุแล้ว
เอ้ายังโหนบเอาอีกอยู่
โอ้ย
<laughs> สะดุแล้วว่ะจ้ะโอ้ยสิเป็นตาโตนซองอีกแล้วอุกเด้
เลี้ยงใหญ่
พ่อก็ยังเป็นเด็กน้อยแหละตอนนี้บ่
แล้วก็แต่งงานหวังเดือนหกนี่บาดนี้สิได้ลูกเลย
บ่แล้วพ่อก็ยังเป็นน้อยๆอยู่ตอนนี้ พอดีลูกมาสิมาเล่นนำกันกับพ่อ
<laughs> ชื่อบักบุญล้นหรือบักบุญเรือ
วนหลอด
บุญหลอด บุญหลอด
โอ้ยบ่มีดอกลูกเอ้ยมันทำเป็น
โอเค
ปวดหาปวด
คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าหากินข้าวกินน้ำก่อน เมื่อยเลย ไปแล้วสาวโบพา
ตีนยาวขนาดนั้น
สบายดี